ตอนนี้ไทยแบล็คของกรมปศุสัตว์นะครับหรือไทยแบล็คกรมปศุสัตว์ไทยแบล็ค DLD ของเราเนี่ยตอนนี้ก็พัฒนาจนได้สายพันธุ์ที่เป็นต้นแบบนะฮะแล้วก็ มีความพร้อมที่จะกระจายสู่เกษตรกรนะครับผม โดยช่องทางการติดต่อเนี่ย เกษตรกรเนี่ยสามารถประสานติดต่อผ่านทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอนะครับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด แล้วก็ศูนย์วิจัยการผสมเทียมทั่วประเทศนะครับทั้ง 10 แห่งครับผม เงื่อนไขในการรับเนี่ยต้องเข้าเป็นฟาร์มเครือข่ายนะครับ ของไทยแบล็คของเรานะครับ ก็คือในเบื้องต้นเนี่ยต้องเป็นฟาร์มที่ มีมาตรฐานนะครับก็คือมาตรฐานที่จะได้รับก็คือมาตรฐาน GAP หรือ GFM นะครับหรือไม่ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการขอฟาร์มมาตรฐานนะครับอันที่ 1 อันที่2เนี่ยก็คือ เกษตรกรเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์กับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอหรือสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดก่อนนะครับผมแล้วก็อันที่3เนี่ยก็คือเกษตรกรเนี่ยมีความต้องการพัฒนาสายพันธุ์โคเนื้อที่เป็นลักษณะสายพันธุ์โคเนื้อคุณภาพสูงนะครับที่มีลักษณะไขมันแทรกนะครับแล้วก็ตรงนี้เราก็ยินดี ที่จะไปส่งเสริมนะครับเพื่อกระจายในส่วนของทั้งน้ำเชื้อพันธุ์ไทยแบล็คแล้วก็ตัวอ่อนที่เป็นต้นพันธุ์นะครับให้เกษตรกรได้ใช้ประโยชน์ต่อไปครับผมครับ เกษตรกรเนี่ยถ้าหลักๆเลยเนี่ยก็คือเกษตรกรที่มีช่องทางการตลาดหรือเป็นเครือข่ายของเกษตรกรที่ เลี้ยงของในส่วนของโคเนื้อคุณภาพสูงอยู่แล้วเนี่ย ก็จะไวเลยก็สามารถเข้ามาได้เลยแต่ว่าอันที่2เนี่ยก็คือถ้าเกษตรกรที่เลี้ยงสายพันธุ์อื่นอยู่อาจจะเป็นในส่วนของพันธุ์ที่เป็นเนื้อแดงนะฮะตรงนี้ถ้ามีความสนใจก็สามารถเข้ามา สมัครเป็นเครือข่ายได้เดี๋ยวตรงนี้ในส่วนของรายละเอียดว่า ในส่วนของการผสมเทียมหรือการกระจายพันธุ์เนี่ยเราก็จะมี การให้คำแนะนำ ว่าจะต้องผสมแบบไหนนะครับผมเพื่อให้เกษตรกรได้ประโยชน์มากที่สุดครับผม เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นที่เรากระจายพันธุ์เนี่ยอยู่ในช่วงปีแรกจะเข้าปีที่2เนี่ยจำนวน ในเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีกลุ่มเกษตรกรเครือข่ายทั่วประเทศนะฮะที่สมัครเข้ามาเป็นเครือข่ายของเราเนี่ย27 กลุ่มเกษตรกรแล้วก็สมาชิกเกษตรกรเนี่ยประมาณ500รายในเบื้องต้น ตอนนี้ทางกรมปศุสัตว์ อยู่ในช่วงกำลังขยายพันธุกรรมตรงนี้สู่เกษตรกรครับผมในส่วนของประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับที่เราจะ นำเข้าไปส่งเสริมเนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีทั้ง3ส่วนนะครับที่ใหญ่ๆเลยก็คือในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีจีโนมมาช่วยในการคัดเลือกสายพันธุ์ช่วยให้เกษตรกรสามารถคัดเลือกสายพันธุ์แต่ตรงนี้อยู่ในขั้นของการวิจัยนะครับในอนาคตไม่น่าจะเกิน5ปีเนี่ยเราก็จะได้ เป็นลักษณะเป็น pet kit หรือ meat kit ที่เป็นลักษณะคัดเลือก ยีนที่มีไขมันแทรกจากโคตั้งแต่แรกเกิดเลย สามารถเจาะเลือดตรวจได้นะครับ ในส่วนที่ 2 เทคโนโลยีที่เรานำมาใช้ช่วยเพื่อให้เกษตรกรได้ประโยชน์ก็คือ เราจะทำการ ผลิตตัวอ่อนจาก พ่อแม่พันธุ์ชั้นเลิศที่ของกรมปศุสัตว์เนี่ยได้คัดเลือกไว้นะครับ เพื่อกระจาย ให้เกษตรกรได้พันธุกรรมก็คือโดยการย้ายฝากตัวอ่อนนะครับ ตรงนี้ก็ สำหรับฟาร์มที่มีการเลี้ยงที่มีความพร้อมนะครับ ตรงนี้เราก็อาจจะคัดเลือกค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับผมในส่วนที่ 3 เลยที่เกษตรกรจะได้ใช้เทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์นะครับ ก็คือในเรื่องของการคัดเลือกโค ที่มีไขมันแทรก โดยที่ขณะยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็คือเราก็จะใช้อุลตราซาวด์เนี่ยไปสแกนไขมันแทรก ที่ สันนอกนะครับ ระหว่างซี่โครงที่ 12 กับ 13 นะครับ เราก็สามารถรู้ได้เลยว่าโคตัวนั้นนะมีไขมันแทรกดีไหม ในขณะที่ ยังมีชีวิตอยู่ฮะเพื่อจะ เป็นประโยชน์ของเกษตรกร เพื่อจะนำไปช่วยในการขุน ในการลดต้นทุนนะครับ โดย ไม่ต้องเสียเวลาเปล่า ในการคัดเลือกนะครับผมครับ